สวัสดีครับผมวันนี้ Get Import ขอนำเสนอนะครับ ATV 150cc นะครับผมมาพร้อมกับสปอตไลท์ LED 4 ดวงไฟหน้า 2 ไฟเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวานะครับผม มาพร้อมกับล้อยางขนาด 10 นิ้วนะครับ ดอกยางสวยเลยทีเดียวนะครับผมเครื่องนะครับเป็นเครื่อง 4 จังหวะนะครับผมเติม 9591 ได้เลยนะครับเดินหน้า 4 ถอยหลัง 1 นะครับดูแลรักษาง่ายครับผม เหมือนมอเตอร์ไซค์ทั่วไปนะครับผม ด้านหลังนะครับมีไฟเบรกไฟเลี้ยวให้เรียบร้อยนะครับพร้อมดิสเบรกหลัง นะครับผม แข็งแรงทนทานนะครับใส่ของด้านหลังได้สบายมาก นะครับผมนะฮะ เครื่องนะครับผมมีที่ป้องกันความร้อนไอเสียเรียบร้อยนะครับผม ดูด้านบนนะครับด้านบนนะครับมีหน้าปัดนะครับผม หน้าปัดนะครับบอกนะครับ ตำแหน่งเกียร์ นะครับเรียบร้อยนะครับ ไฟเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวานะครับเปิดสปอตไลท์นะครับระดับแบตเตอรี่นะครับผมนะฮะมีมาให้พร้อมเลยทีเดียวนะครับฝั่งนี้นะครับก็จะมีที่สตาร์ทเครื่องนะครับผมนะฮะเปิดไฟหน้านะครับผมนะครับเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาพร้อมกับแตรแล้วก็โช้คน้ำมันนะครับ ฝั่งนี้ก็เป็นเบรกนะครับเบรกเนี่ยสามารถล็อก กดล็อกสำหรับจอดทางชันได้ด้วยนะครับเดี๋ยวเรามาลองสตาร์ทเครื่องดูนะครับ สตาร์ทง่ายมากครับเพียงแต่ หมุนกุญแจนะครับผมนะครับ แล้วก็บีบเบรกไว้นะครับผม นะครับกดสตาร์ทที่ตรงนี้นะครับผม ครับสตาร์ทติดง่ายเลยทีเดียวนะครับผมนะฮะสัญญาณไฟก็จะโชว์ขึ้นมานะครับว่าตอนนี้เป็นเกียร์ว่างอยู่นะครับผมนะฮะตัวนี้ก็เปิดไฟหน้านะครับผม ครับผม นะครับผม ก็ฝากไว้ด้วยครับสำหรับ ATV 150cc คันนี้นะครับผมนะฮะมา ในราคาพิเศษเลยทีเดียวนะครับสนใจสั่งมาได้เลยครับขอบคุณครับ